กราบครับ
มีแกบอกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้บอกเลยว่ามีร้านเปิดใหม่ ให้ดูบรรยากาศข้างๆแล้วกันว่าอยู่แถวไหนแล้วกัน อ่ะ อยู่ในห้างแล้วกัน ก็ยังไม่บอกดีกว่าว่าอยู่ที่ไหน เพราะเรายังไม่ได้ลองเล่นถูกไหม
อ่า
ถ้าเราเล่นแล้วมันได้
เราถึงบอกอ่า
เราก็ยังไม่บอก อืมเป็นคลิปบ้าอะไรของมันไม่รู้
อืม อืม
บอกตอนท้ายคลิป
อ่า
อ่า ว่ามันดีไหมขาแข็งไหมตู้นี้ เขาบอกว่าร้านนี้เปิดได้ไม่นานนะ
ก็ยังใหม่อยู่นะ
ไม่อยู่
ใหม่กิ๊บเลยกิ๊บเลย
แต่เรามาดูลองมาดูตู้แต่ละตู้แล้วกันพี่ชาร์ปตู้นี้ก็เรียกว่าตู้อะไรพี่ชาร์ป
โอ้มีจอ
อุ้ย
<laughs> เป็นอะไร
อืม
เป็นอะไรเลย
ไม่มีอะไรที่นี่ปลอดภัยมาก
อ๋อบอกไปว่า
อืมอันนี้ก็เรียกตู้อะไรพี่ชาร์ป
นี่มีจอบอกไปเลย
อืมดิจิตอลถ้ามีจอคือตู้ดิจิตอลนะทุกคน
ดิจิตอล
ตู้ดิจิตอลหลักการทำงานก็คือสูงและใกล้แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปเนาะบางร้านก็ไม่ใช่สูงและใกล้นะ
ลงแล้วใกล้
ตู้ที่นี่น่าจะดิจิตอลทั้งหมดทั้งร้าน
อืม
มีสิบสองตู้ มีเก้าตู้ที่เป็นตู้ดิจิตอล
อืม
และมีตู้ลูกเต๋าสามตู้
ก็ดิจิตอล
อ่าส่วนมากตุ๊กตาบอกก่อนในร้านนี้ ถ้าคุณอยากจะมาเล่นคุณเลือกเอา
เลือกเอาดีกว่าใช่
เพราะ มันจะเป็นตุ๊กตาที่เป็นคละเลยอ่า
มันก็เป็น คละ ทั้งใหญ่เล็กกลางมาหมด
อ่ะไปดูไปดูพาไปดูนี่ นี่เห็นไหมเล็กกลางใหญ่อยากได้อะไรอยากเล่นอะไร คุณเล่นได้
เล็กกลางใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
นี่ ใช่
ใหญ่มาก
แล้วแต่คุณน่ะ
ใหญ่โอ้โหใหญ่ใหญ่
โอ้โห
ใหญ่มาก
นี่ อ่ะเราไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นนี่อ๋อคือเอาง่ายๆคืออยากเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะ
ใช่เล่นเลยอย่าไม่ต้องไม่ต้องซีเรียส
เออ ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะทุกตู้ แต่ตู้นี้ครับทุกคนทำไมเหลือแค่ตัวเดียวทั้งที่เวลาขนาดนี้
ครับ ท่าทาง ท่าทางจะไปไวนะ
ตู้นี้นะ
ใช่
ฉะนั้นเราจะจำแล้วล่ะ
ใช่
ว่าตู้นี้ถ้าวันอื่นเราต้องมาเอาตู้นี้อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ตู้อะไร ตู้นี้ก็เรียกว่าตู้ลูกเต๋าขาเหล็ก
ลูกเต๋า
อืมโห
ตัวใหญ่ก็มีนะตัวจานไซส์กลางๆก็มีนะอืม
ใช่ นี่ไงเฮ้ยมีของให้เล่นหลากหลายว่ะ คลิปนี้เราจะลองเล่นตู้ดิจิตอลก่อน
ก็ดิจิตอลหมดไง
ว่า
<laughs> ดิจิตอลหมดเนี่ย
ไม่ตู้ใหญ่
อ๋อตัวใหญ่
ลองดูว่าถ้าสมมุติว่าเป็นพี่ชาร์ปเล่นเขาจะเลือกเล่นอะไรก่อนสำหรับคนที่เป็นเซียนแล้วนะ แต่ถ้ามือใหม่อาจจะดูไม่รู้เรื่องถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแบบคนที่เล่นแล้วอ่ะ
ใช่ อ่าฮะ
เขาก็จะมีวิธีการเล่นเลยอ่ะนี้อ่ะบอกก่อน ไม่ใช่หน้าม้านะจ๊ะใช่ไหม
อ่าฮะ
ดูรวยหยอดกันเป็นปึกๆเดี๋ยวจะหาว่าหน้าม้าหรือเปล่าหน้าม้าไหม
มีมีแต่เสื้อมาเนี่ย มีแต่เสื้อมาเนี่ย
<laughs> เชิญครับ เขาเป็นขั้นเซียนแล้วแต่บอกก่อนนะเราคีบที่ไหนคีบจริงเราไม่รู้ขาที่ไหนเป็นยังไงถูกไหมพี่ชาร์ป
ใช่
อย่าคาดหวังนะ
แต่คาดหวัง
ว่าพี่ชาร์ปเนี่ยสิบเหรียญต้องขึ้นสิบเอ็ดตัวไม่
อืม <laughs> ตัวเหรียญก็ไม่พอแล้ว
ไม่คือเราก็ไม่รู้ไงแต่ละที่เป็นยังไงฉะนั้นไม่ต้องมาบอกบอกว่าเฮ้ยถ้าคลิปนี้คีบไม่ได้ก็บอกว่าพี่ชาร์ปกากอย่างเงี้ยชอบมีคนบอกไงเฮ้ยนี่เซียนจริงป่ะเอา
อ่า
ก็เราเล่นทั่วประเทศอ่ะ
แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ใช่ ฉะนั้นเราก็ต้องมาซึมซับเขาถึงบอกไงว่าถ้าเล่นให้ไปเล่นร้านไหนก็ร้านนั้น
ใช่
เพราะเขาจะมีเซียนร้านนั้น
เอาง่ายๆก็พอใจร้านไหนเล่นร้านนั้นเลย
เออแต่เรามันมันท้าทายแล้ว
ใช่
เราจะเล่นทั่วประเทศนะทุกคนเราจะกลับมาปฏิวัติวงการด้วยการเล่นทั่วประเทศและ
ทั่วประเทศ
เล่นทุกร้านทั่วประเทศเราจะเข้าหมดเลย
อือหือ
ห้างเราก็เข้าเขาไม่เคยให้เราเข้าเราก็เข้าห้างที่เคยดราม่ากับเราเราก็เข้า
อืม อืม
เราจะให้พี่ชาร์ปเข้านะ
เอาเดี๋ยวไปด้วยกันดิ
อ่ะลองดูนะพี่ชาร์ป
ลองดูก่อนดีกว่า
ไม่ต้องรีบนะ ตรงนี้เป็นไงผ่าน
ทานก่อน ก็ดูนะ
อืม
มีแต่ตัวกลมๆ
อืม
ใหญ่ๆแล้วขาเล็กด้วย
อืม ขาเล็ก
เนี่ยขาเล็กด้วยดู
อ๋อ ตู้ขาเล็กนะอ่าอ่าไปไป
ขาเล็กด้วย
อ่ะ ตู้นี้นะครับ
ขาเล็กด้วยอ่ะคุยได้ใช่ไหมคุยได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มีลงคุย
ไม่มีปุ่มคุยอยู่
กดคีบตรงนี้อ๋อนี่มีคีบ
มันแปลกๆเนาะเวลาเราคีบเราจะกดเราก็ต้องเอามือมาตรงนี้อ๋อเล่นเหมือนมือกลองไง
อ๋อ
นี่ไงเออเล่นอย่างนี้
อืมใช่เหรอตัวนี้น่าลุ้นอยู่มีตัวเล็กๆอยู่ขาเล็กน่าจะพอดี
แต่เราไม่รู้นะขาเป็นยังไงอ่ะบอกก่อนนะว่าขาเล็กคีบง่ายเล็งง่ายกว่าขาใหญ่นะทุกคนนะ
แต่เราไม่รู้ใช่ ขาเล็ก ใช่ ก็ต้องดูตัวด้วยนะต้องดูตัวด้วย
เออแต่อย่าอย่าอย่าไปเสลอคีบขาเล็กแล้วคุณไปคีบตัวใหญ่นะ
ใช่
คีบหัวมันก็ไม่ขึ้นนะอ่ะ
ใช่ใช่
คุณเล็งตัวไหน
ไม่เป็นเธอนะ ไม่รู้มันจะออกมาเปล่า
Black Panther อ่ะ ถ้าไม่มี Black Panther ก็มีตัวสำรองไหม
นี่นี่นี่อะไรนะลาปัส
เออเออเออ เอาละครับ
คุยดูก่อน
อุ้ยนี่ไง คุยได้ตลอดไหมหรือคุยได้ทีอุ้ย
เฮ้ยคุยได้ตลอด
อุ้ยคุยได้ตลอด
เฮ้ย มีหมีด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโล่งด้วยว่ะอ้าวหมีโล่งครับทุกคน
หมีโล่งก็เอาเอาหมีก่อนเอาหมีก่อน
เห็นไหมไม่จำเป็นต้องดูตัวบนนะแต่ดูตัวไหนดูตัวที่โล่งแต่ว่าไม่รู้ว่าสายตาของคนเรามันเหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้เนี่ย
ใช่ โอ้โหมัน
อันนี้มันโล่งแบบพิเศษยังไงก็ไม่รู้โล่งแปลกๆเอานะ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้เริ่มเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนนี่
อ้าวงงง เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนงานเข้านะทุกคน ถึงไหมอุ้ยจับได้ว่ะ
อุ๊บ
โอ
อุ้
ย้
ย
ไม่เหมือนจะโดนอะไรขามันไปแตะอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้
อ๋อเหรอ มันแตะเหรอ
เห็นไหม
ต้องลองอีกทีเหรอ
พอขามันแตะดิจิตอลเป็นไง
ลอง อ๋อใช่มันก็จะหลุดออกมาเลย
ใช่
อย่าแตะห้ามโดนอะไรทั้งนั้น
ห้ามโดนอะไรนะ นี่ไงเราต้องสอนเลยเนาะโดนอะไรไม่ได้เลยแค่นั้นคุณห้ามโดนเลยนะแม้กระทั่ง
ใช่
นิดเดียวก็ไม่ได้
ใช่ใช่
มันต้องใช้ความแม่นแต่ขาเล็กก็ยังดีหน่อย
มันดีหน่อยอะไรง่ายหน่อย
โอ้ย โอ้ย โดนมันโดนว่ะ
อืม เปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นอยู่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
ดูก่อนดูก่อน
ผมอยากได้ตัวเนี้ย
<laughs> ตัวนี้อ่ะเน้นเลยเหรอ
อืม ตุ๊กตาหำ
เดี๋ยวไปตาม
อันนี้คืออยากได้ส่วนตัว
ส่วนตัวเลยลองคุยดูก่อนนะ
โอ้โหแล้วไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ออกไหม โอ้โหขวางทางมากอ่ะ
เฮ้ยตัวไหนเอาได้ก็เอาก่อนก็ได้
อือหือ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ออกมาลงมาดิ
อืมเขาเน้นหำเลยนะเขาใส่หำถึงสองหำเลยนะ พูดแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยว่ะพี่ชาร์ปลอยปะ
โอ้ยโดนทับ เสี่ยงเหมือนกันคูมะนะ
เออ หรือว่าลองนะ
เอาไปเอาไม่ได้แล้ว
อ้าวไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ย คุณคีบหูเหรอ
ก็ก็ต้องเล่นคูมะใช่
คูมะในเหลี่ยมก็ต้องเอาหูแหละ
เอาหูนั่นแหละ เอาเลย
จึ๊ก มีสิทธิ์เหรอ เฮ้ย
อุ้ย
ได้ป่าวะ
ไม่แน่ใจ
balance มันยังไม่แน่ใจมันยังคีบไม่เต็มนะ
ใช่มันไม่เต็ม
เนี่ยเสน่ห์ของการคีบตุ๊กตามันอยู่ตรงนี้แหละคือไม่ใช่ว่าคุณจะได้ทุกเหรียญนะ เราต้องจับทางให้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจับทางได้แล้วเมื่อไหร่แล้วก็นะ บอกแค่นี้แหละ
โอ้ ยังไม่มา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ออกมาสิ
อุ๊ย
ไม่ออกมาเร็ว
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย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  เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเลยพี่อ๋อ เฮ้ยได้อยู่วะ รอเหรอ
รอรอรอ
รอรอรอ รอลอยนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะลงขาหมุนจะเป็นยังไง
รอโล่งรอโล่งใช่
ขาหมุนเนี่ยต้องลุ้นนะ
ต้องลุ้นลุ้นลุ้นเอา
ปึ๊บ จับเร็วไปปะ จับเร็วไปเนาะ
อืม มันก็ต้องหัวตัวไม่ได้เพราะขาใหญ่
ไม่ได้เออ เนี่ยต้องลุ้นนะ
ต้องลุ้น
อือหือ
อยากได้จุอีกไหม
อยาก
อยากเอาลองดูอีก
ผมอยากได้ตุ๊กตาหำแต่ถ้าเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอีกทีหนึ่งแล้ว
เฮ้ยอะเดะอะเดะอะเดะ
เฮ้ย อืม
อะเดะ
ลองดูสิ
อะอะ โอ้ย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  เคลียร์เคลียร์นี่นี่เทคนิคที่เช้านะครับเคลียร์แล้วเออจัดไม่ถึง
ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ยังไงอะเดะคีบไป
กิบเลย
สาธุสาธุสาธุหำจงมาหำจงมา
อาร์ตกลางทางซูดออแล้ว
อืม
เฮ้ยคุณพูดเข้าไปในกล้องได้ยังไง
แต่บลามมากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
แต่คนดูเขาก็รู้หมดอาร์ก็ชอบอะไร
เออ
ชมไปแล้ว ยังยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอม
เอาวะ
อะเดะอะเดะ อะเดะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีตัวอะไรลอยอย่าไปมัวแต่สนแต่หำนะ เฮ้ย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 
อืม
มันอ้วนน่ะ
มันติด ติดกันนิดเดียว
คือตอนนี้เราบอกก่อนนะว่าเรามัวแต่สนหำ
ใช่
จนเฮ้ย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 หำปิ้นแล้วว่ะ
ทำ <laughs> เราพูดอะไรนะ
ใช้ศัพท์อะไรวะอะเดะ อะเดะ อะเดะ อะเดะกระทิต พยายามเขี่ยหำให้ลงนะฮะ เราจะเขี่ยมสำเร็จหรือเปล่านะฮะ
ลองเข้าแขนดูสิ
อ่ะลองดู เสียบเข้าแขนนะไม่รู้ว่ารอยเย็บนี่นะแขนนี่นะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ ไม่ยอมละ
ไม่ยอมแหละเดี๋ยวถ้าเจออย่างเงี้ยทำยอม
เดี๋ยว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  รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขี่ยหำให้
เก่งรอ เกี่ยวอะไรกับผมอะ
เคลียร์
ทำอีกรอไว้ก่อน
เคลียร์อะไร
เขี่ยหำ เฮ้ย หุย เฮ้ยหำแพมแล้วเฮ้ยเฮ้ย ลอยไหมลอยไหม เอาละครับเมียโทรตามมาทุกคน
เอ้ยไม่ว่างแค่นี้นะ
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โห
โคตรดุ อืม ไม่รู้ไม่เล่าเวลา
โอ้โห อุ้ย
กะจะนี่ไง
ใช่ คือมันจะลอยอย่างเงี้ยเราไม่ยอมแล้วอ่ะ
ใช่เราไม่ยอม
หำมันปิ้นแล้วอ่ะ
<laughs> ยิ่งพูดยิ่งแบบ
เนี่ยหน้าปกนี้ได้เลยนะ
ทำปิ้นเลย
หำปิ้นแล้ว นี่แหละครับทุกคน ตัวอื่นไม่เล่นแล้วนะตอนนี้นะฮะ โอ้ยตายตายตาย ดิ้นรนจริงๆเลย
มันต้องไม่ยอมแล้วอ่ะ อืมติดขาว่ะขาตรงนู้นว่ะ
โอ้ย อันนี้ อ๋อ ไม่ได้
อืมไม่พลิก
ว่ะ ไม่พลิกว่ะแล้วมันโดนกดด้วยว่ะเอาไงอ่ะ
มันกะ เออได้อยู่ไหม
ทลายมันเลยเดี๋ยวเพื่อนมันมาอีกเดี๋ยวเพื่อนมาอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มาแล้ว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 
จืด
เฮ้ยลอยลอยแล้วโอ้ยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับหำล่วงครับ
อืม เรียบร้อย หำร่วง
หำหดไปแล้ว
<laughs> no
เฮ้ยลอยว่ะ สูงและใกล้ก็ยังได้นะพี่จ๊าบ
ส่งละใกล้ใช่ใช่
แต่มันอ้วนไงหำอ้วน
ผมจะเพิดเลย เพมเพอร์เพมเพอร์
เพิดหำ
เพิดหำ หึ ลองดู
โอ้โห
เฮ้ยแต่ถ้ามา
ถ้ามันมาว่ะ
ถ้ามาสมควรต้องเล่น
เนี่ยคือการคีบตุ๊กตาขาแล้วมัน ด้วยความที่แพทเทิร์นตุ๊กตามันอ้วนนะ
ใช่
ตอนนี้ก็คือไม่สนตัวอื่นแล้วนะ
ไม่สดแล้ว
แต่เอาหำอย่างเดียวละคราวเนี้ย
ค่อยๆคำไปเรื่อยๆอืมเราก็อย่างนะ
เออคำหำไป อุ้ยอุ้มอุ้ม ที่สุด
ได้ได้
พี่ชาร์ปสอนน้องๆหน่อยสิว่าโอกาสที่จะคีบพวงกุญแจอันเล็กๆด้วยขาคีบที่ใหญ่
อือหือ สลับขาใหญ่
มึงต้องคมมากเหมือนคีบตีนเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
ต้องโล่งมากและคมมาก
อืมไอ้ที่
หืม เฮ้ย